2565 ดังกล่าว ดิฉันมีข้อสงสัยและอยากชวนให้เพื่อนสมาชิกทบทวนเกี่ยวกับแผนยุทธศาสตร์ชาติฉบับนี้ ซึ่งการอภิปรายนี้ดิฉันตั้งข้อสังเกตไปที่2ด้านด้วยกัน คือด้านแรก ด้านความอยู่ดีมีสุขของคนไทยและสังคมไทย ด้านที่2ความเท่าเทียมและความเสมอภาคทางสังคม โดยในด้านที่1หรือมิติที่1ตามรายงานผลการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติและแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ผลรายงานฉบับนี้ได้มีการรายงานผลว่า ดัชนีชี้วัดความอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกันในสังคมไทย มีแนวโน้มลดลงอย่างเห็นได้ชัด และลดลงอย่างมีนัยสำคัญ จากตัวชี้วัด5ด้านในรายงานฉบับนี้เอง พบว่าลดลงในทุกๆด้าน และไม่น่าแปลกใจเลยที่ตัวชี้วัดด้านที่เป็นสังคมประชาธิปไตยที่มีธรรมาภิบาลจะลดลงเหลือ 59.70% รายงานยังบอกว่าอยู่ในระดับที่ต้องเร่งแก้ไข ซึ่งดิฉันก็คงไม่คิดว่าธรรมาภิบาลจะดีขึ้นจากแผนนี้ที่ไม่ได้มีที่มาอย่างชอบธรรม เราไม่มีทางที่จะสร้างสังคมประชาธิปไตยที่มีธรรมาภิบาลได้หากเรายังใช้แผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีฉบับนี้ แผนนี้เป็นแผนที่ผู้มีอำนาจคิดแทนประชาชน ประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมในการออกแบบแผนที่จะกระทบต่อชีวิตของพวกเขา จึงไม่แปลกใจเลยที่รายงานผลการดำเนินการ 5 ปีที่ผ่านมานี้ ก็ไม่มีวี่แววว่าดัชนีความอยู่เย็นเป็นสุขในสังคมไทยจะเพิ่มสูงขึ้น มีแต่แนวโน้มที่จะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆ ทีนี้เรามาดูด้านความเท่าเทียมและความเสมอภาคของสังคม พบว่าการรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์ความเท่าเทียมและความเสมอภาคทางสังคมประเทศไทย ปีพ.ศ. 2565 ระบุไว้ในหน้า 58 ของรายงานว่าความเหลื่อมล้ำในสังคมไทยค่อนข้างคงที่ เกือบจะเคลิ้มไปกับการใช้ภาษาที่ว่าค่อนข้างคงที่แล้วค่ะ แต่ที่ว่าคงที่คือ2ปีหลัง ความเหลื่อมล้ำยังคงเท่าเดิม รายงานฉบับนี้แสดงตัวเลขว่ารายได้ของคนจนที่สุดกับคนรวยที่สุดมีช่องว่างห่างกัน หรือมีความเหลื่อมล้ำของรายได้ที่คงที่เท่าเดิม ไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิม กล่าวคือในปี 2563 อยู่ที่ 8.2 และในปี 2564 อยู่ที่ 8.61 คือค่อนข้างคงที่ที่ไม่ได้ทำอะไรที่ดีขึ้นมาเลย ไม่มีการแก้ไข ไม่มีการเข้าใจปัญหาความเหลื่อมล้ำอย่างจริงจัง ยังคงอยู่กับความเหลื่อมล้ำที่มีแต่แย่ลง แย่ลง อย่างไรก็ตามนะคะขอชื่นชมทีมผู้จัดทำรายงานที่รายงานอย่างตรงไปตรงมาว่าความเท่าเทียมและความเสมอภาคของสังคมด้านความก้าวหน้าทางสังคมลดลงแต่รายงานผลว่าความเหลื่อมล้ำคงที่ โดยใช้ตัวชี้วัดในที่นี้คือค่าสัมประสิทธิ์ความไม่เสมอภาคเป็นตัวชี้วัดเดียวซึ่งนำเอารายจ่ายเฉลี่ยต่อเดือนของคนรวยและคนจนมาอธิบายความเหลื่อมล้ำในสังคม ทั้งที่ปัจจัยความเหลื่อมล้ำทางสังคมไม่ได้มีเพียงแค่นี้ ไม่ได้มีการสำรวจวิเคราะห์ถึงความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงโอกาสความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงความยุติธรรมความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการสุขภาพความเหลื่อมล้ำด้านที่ดินและสิ่งแวดล้อมที่การถือครองที่ดินของคนรวยมีอัตรามากกว่าคนจนอย่างน่าหดหู่ คนจนกว่า 75% ในสังคมไม่สามารถเป็นเจ้าของที่ดินได้และในช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมาอัตราคนที่ไม่สามารถครอบครองที่ดินได้มีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและอัตราการว่างงานก็มีมากขึ้นด้วย ดิฉันซึ่งเป็นสสเขตที่ผ่านมาได้ลงพื้นที่หาเสียงพบปะประชาชนพบเห็นความเหลื่อมล้ำในสังคมในช่วงโควิดมากมายการบริหารจัดการวัคซีนที่ล่าช้าการรักษาเยียวยาที่ไม่เท่ากันคนรวยมีโอกาสเข้าถึงมากกว่าคนจนเด็กเล็กหญิงมีครรภ์ผู้สูงอายุหลายคนต้องเสียชีวิตก่อนได้เตียงในการเข้าถึงมาตรการเยียวยาทางเศรษฐกิจก็ต้องพิสูจน์ความจนเราเห็นข่าวมากมายว่ามีประชาชนจำนวนมากที่ตกหล่นจากระบบไม่ได้รับสิทธิการเยียวยาอย่างไรก็ตามจากวิกฤตโควิดดังกล่าวมองด้วยตาเปล่าก็สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่าผลกระทบกับคนจนมากกว่าคนรวยและข้าราชการ คนจนที่เมื่อล้มก็ไม่ได้มีเบาะรองรับที่นุ่มเท่ากับคนรวย การเยียวยาต่างๆคนรวยนายทุนได้รับการดูแลและมีอภิสิทธิ์มากกว่าคนจน ในขณะที่คนตัวเล็กตัวน้อยต้องปิดกิจการลงคนรวยกลับมีโอกาสสะสมทุนจากวิกฤตนี้ ชัดซะยิ่งกว่าชัดว่าความเหลื่อมล้ำนั้นเพิ่มขึ้นและมีโอกาสที่จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจากนโยบายและการดำเนินการของรัฐบาลที่ไม่มีความจริงใจในการแก้ไขปัญหาแต่ในรายงานฉบับนี้กลับบอกว่าค่อนข้างคงที่ ค่อนข้างคงที่ในที่นี้หมายถึงไม่พัฒนาอย่างคงที่ไม่มีการพัฒนาเลยใช่หรือไม่ นโยบายและแผนรับมือวิกฤตโควิดที่ผ่านมายิ่งทำให้เห็นว่ายุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีไม่สามารถปรับตัวให้ทันโลกได้ยิ่งไปกว่านั้นยุทธศาสตร์ชาติและแผนฉบับนี้ยังเหมือนกับกับดักที่ทำให้รัฐบาลต้องแก้ไขปัญหาให้อิงกับยุทธศาสตร์ชาติฉบับนี้แล้วผลก็ออกมาคือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่ไร้ซึ่งวิสัยทัศน์ขาดความคล่องตัวไม่ตอบโจทย์ของปัญหา เพราะไม่ได้แตะไปที่โครงสร้างของปัญหาอย่างแท้จริง ดิฉันไม่อยากเห็นการสงเคราะห์ที่คล้ายกับการโยนเศษเนื้อเศษอาหารมาให้ประชาชนต้องมาคอยแย่งชิงกันเอง อย่างเช่นโครงการเราชนะ ที่คนแพ้ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ปัญหาความเหลื่อมล้ำก็มีแต่ทวีความสูงขึ้น และท้ายที่สุดคนจนก็ตกขบวนจากนโยบายหรือแผนยุทธศาสตร์ชาติฉบับนี้ สุดท้ายนี้ไม่ใช่แค่ความหลอกหลอนที่ประชาชนต้องมาพบกับยุทธศาสตร์ชาติฉบับนี้ไปอีกหลายปี แต่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็ยังต้องพบกับดักจากพรบการจัดทำยุทธศาสตร์ชาตินี้ เนื่องจากยุทธศาสตร์ชาติฉบับนี้มีผลบังคับให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งต้องแถลงนโยบายให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนี้ไม่เคยเป็นความหวังให้กับประชาชน แต่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งและตรวจสอบได้ต่างหากคือความหวัง การกระจายอำนาจจากทุนและรัฐ ให้กับประชาชนอย่างแท้จริงต่างหากคือความหวัง การเป็นรัฐสวัสดิการต่างหากคือการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำและความไม่เสมอภาคของสังคม สิ่งเหล่านี้ต่างหากคือสิ่งที่จำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องแก้ไขให้กับประเทศชาติและประชาชนของพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ